สวัสดีเช้านี้นะครับ เช้านี้ตื่นมาหาผักพอดี มาเจอดันมาเจอผักหน้าบ้านอยู่หน้าบ้านริมรั้วบ้านผมเนี่ยในในบ้านผมเลยนะเนี่ยทีนี้ผมละไว้คือมะตูมแขกนะครับ ไว้กินกับลาบอาหารอีสานนะอร่อยนะ เพราะว่ามันจะแบบมันๆเป็นสมุนไพรนะช่วยรักษาแบบทางสมุนไพรทางอะไรรักษาอะไรไม่รู้นะแต่ผมเห็นเขากินเป็นยากันนะบางคนเอาไปกินเป็นยาเลย ก็อร่อยมาก กินกับลาบกินกับอะไรเนี่ย วันนี้ก็มีเยอะเลยครับดูทุกคนดู เนี่ยกลิ่นมันออกจะเปรี้ยวๆหน่อยๆนะคล้ายๆอะไรสักอย่างผมนึกไม่ออกนี่เราจะเก็บให้ดู มันมีดอกด้วยนะทุกคนดูดอกมันเพิ่งเพิ่งเคยเห็นดอกมันครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปลูกไม่ได้ปลูกนะมันขึ้นเองธรรมชาติ นี่โอ้โหกินแค่นี้ก็พอครับไม่ต้องกินเยอะเก็บไปกินวันหลังนะครับ ก็ใครอยากกินมาเก็บ